ไม่อาจถึงซึ่งความเจริญงอกงามไพบูลย์ในธรรมวินัย ภิกขุทั้งหลาย คนเลี้ยงโคที่ประกอบด้วยความบกพร่อง 11 อย่างเหล่านี้แล้ว ไม่เหมาะที่จะเลี้ยงโคและทำฝูงโคให้เจริญได้ ความบกพร่องนั้นคืออะไรกันเล่า คือคนเลี้ยงโคในกรณีนี้เป็นผู้ไม่เขี่ยไข่ขาง เป็นผู้ไม่ปิดแผล ภิกขุทั้งหลาย ฉันใดก็ฉันนั้น ภิกขุผู้ประกอบด้วยองค์คุณ 11 อย่างเหล่านี้แล้ว ไม่ควรที่จะถึงความเจริญงอกงามไพบูลย์ในธรรมวินัยนี้ องค์คุณนั้นคืออะไรกันเล่า คือภิกขุในกรณีนี้เป็นผู้ไม่เขี่ยไข่ขาง เป็นผู้ไม่ปิดแผล ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุเป็นผู้ไม่เขี่ยไข่ขางเป็นอย่างไรกันเล่า ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุในกรณีนี้ไม่อดกลั้น ไม่ละ ไม่บรรเทา ไม่ทำให้สิ้นสุด ไม่ทำให้หมดสิ้น ซึ่งความตรึกเกี่ยวด้วยกามที่เกิดขึ้นแล้ว ซึ่งความตรึกเกี่ยวด้วยความมุ่งร้ายที่เกิดขึ้นแล้ว ซึ่งความตรึกเกี่ยวด้วยการเบียดเบียนที่เกิดขึ้นแล้ว ซึ่งบาปอกุศลธรรมทั้งหลายที่เกิดขึ้นแล้ว ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุเป็นผู้ไม่เขี่ยไข่ขาง เป็นอย่างนี้แล ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุเป็นผู้ไม่ปิดแผล เป็นอย่างไรกันเล่า ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุในกรณีนี้ เห็นรูปด้วยตา ฟังเสียงด้วยหู ดมกลิ่นด้วยจมูก ลิ้มรสด้วยลิ้น ถูกต้องโผฏฐัพพะด้วยกาย รู้ธรรมารมณ์ด้วยใจ แล้วก็มีจิตยึดถือเอา ทั้งโดยลักษณะที่เป็นการรวบถือทั้งหมด และการถือเอาโดยการแยกเป็นส่วนๆ สิ่งอันเป็นอกุศล คืออภิชฌาและโทมนัส จะพึงไหลไปตามผู้ที่ไม่สำรวมตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ เพราะการไม่สำรวมอินทรีย์ใดเป็นเหตุ เธอไม่ปฏิบัติเพื่อปิดกั้นอินทรีย์เหล่านั้นไว้ เธอไม่รักษาและไม่สำรวมตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุเป็นผู้ไม่ปิดแผลเป็นอย่างนี้แล ในที่นี้ยกมาให้เห็นเพียง2จากทั้งหมด 11 คุณสมบัติ